สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่เทศกาล fasching นะคะ ที่เมืองไฮดิงเฟลนะคะ เมืองนี้ก็เป็นเขตหนึ่งของเมืองวูสเบิร์กของเรานะคะ การจัดขบวน fasching ที่เขตนี้นะคะ จะจัดขึ้นสองวันหลังจากที่เราจัดงานกันที่เมืองวูสเบิร์กนะคะ ในตัวเมืองใหญ่ วันนี้โชคดีมากๆนะคะ ที่อากาศสดใสนะคะ มีแดดไม่หนาวเท่าไหร่ ก็เลยได้ภาพสวยๆมาฝากกันทุกคนค่ะ เรามายืนกันอยู่ตรงที่ อ่า ที่ว่าการอำเภอนะคะ คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ เด็กๆก็เยอะเลยค่ะ
Natürlich auf dem Wagen der Zugladung dabei unser Klimabürgermeister Martin Heilig, unsere
โอเคเริ่มกันแล้ว เด็กๆยังอยู่ในช่วงปิดเทอมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็ไม่พลาด นี่ถือเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรามาร่วมในงานนี้นะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มาสักทีกลุ่มที่เข้าร่วมเดินพาเหรดนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมาจากในตัวเมืองวูสเบิร์กนะคะ และส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของที่ ที่เมืองไฮเดงเฟลเองจัดนะคะ Hello เริ่มจากกลุ่มแม่มดมาจากเขตนี้เองนะคะ มาจากไฮเดงเฟล ขนมเยอะมากขอบอก แจกกันกระจาย จะมีเด็กไม่มีเด็กนะคะ โยนให้หมดเลย
Wir begrüßen den Dorfmusiker aus Duckstadt, Vorstand Jetzt von der Häusle seit vierzig Jahren bei den Umzügen dabei.
กลุ่มคุณป้านะคะ ที่อยู่ด้านหน้าเรารู้สึกจะรู้จักแทบ แทบทุกคนนะคะ ที่เดินอยู่ในขบวนพาเหรดนะคะ แวะมาทักทายกันตลอดเลย คนเยอะไม่แพ้ในตัวเมืองเวิร์สบวร์กเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้คือเป็นวันสุดท้ายของเทศกาล fasching แล้วนะคะ
Dirigent Christoph Ebert und Erik Hilbert. Ein dreifach kräftiges Hetzfeld genau auf die Hetzfelder Aldi. Hetzfeld! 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 Die Originale unserer Fastnacht.
สนุกสนานกันมากเลย <laughs>
Die Gilde Gimaul Hetzfeld. Schriftführerin Fabienne Wohlfahrt. Und sie haben auf ihrem Rennen, ich komme mit der Moderation
นี่เป็นกลุ่มจากเด็กๆโรงเรียนอนุบาลนะคะ แต่งตัวน่ารักน่ารัก
Freunde, das kostet was. Fasnacht, Gilde Gimaul aus Hetzfeld. Ein dreifach kräftiges Hetzfeld! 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 Ladies Night, wir lassen die Sau raus. Natascha Weidinger, die Trainerin. Vielen herzlichen Dank. Engagement. Geil schaut ihr wieder aus.
สาวสวยหุ่นมาดแมนก็มานะคะ <laughs>
Und die Stolze mit hinten rechts, Würzburg, Schweinfurt, Arbeiter-Samariterbund, offene Behindertenarbeit. Herzlichen Dank.
โอ้โห ดูสิ โยนขนมแจกกระจายเลย เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ขนาดว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บเท่าไหร่นะคะ จะมาถ่ายวิดีโอมากกว่า ก็ยังได้ตั้งเยอะนะ ที่นี่นะคะ ขบวน fasching ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าความสนุกสนานไม่แพ้ในตัวเมืองเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่พลาดชมขบวน fasching ในตัวเมืองเวิร์สบวร์กนะคะ ซึ่งจะจัดในวันอาทิตย์นะคะ ก็ให้มาที่เขตไฮดิงฟิลด์ได้นะคะ จะจัดในวันอังคารช่วงบ่าย ทุกปีนะคะ ทุกปีจะเป็นเวลาเดิม เพียงแต่ว่าวันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วแต่ปฏิทินแค่นั้นเอง ขบวนของเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะ ของเทศกาล fasching นะคะ ก็เข้ามาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าไฮดิงฟินก็เป็นเขตหนึ่งของเมืองวูสบวกนะคะ คนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย น่าจะหลายหมื่นเลย เราต้องจอดรถเอาไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในเขตเนี่ยไกลพอสมควรนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตำรวจปิดถนนหมดนะคะ ไม่ให้รถเข้ามาบริเวณนี้เลย ขบวนนี้เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห แจกกระหน่ำ เก็บกันไม่หวาดไม่ไหว ไม่ใช่เด็กๆ แต่ก็สนุกมากนะคะ โอ้โห ขนม ได้มาเยอะเลย จบไปแล้วนะคะ สำหรับขบวน fasching นะคะ ของเขตไฮดิงเฟนนะคะ สนุกสนานมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย